ต้องให้เกียรติพี่เพแล้วอ่ะให้หมดอ่ะนะพี่ๆน้องๆเออถ้าใครดื้อรั้นแค่นั้นแหละเหมือนไอ้จอกไอ้โจ้ยกจอกอะดงเก็บไปแล้วไม่ต้องมาแล้วไปหลายๆช่องเขาให้อ่ะนะ <laughs> บ้านเขาจะทำอะไรก็ได้ใช่ใช่ไหมทำอะไรก็ได้ก็ถูกแต่แต่ในเมื่อเรามาแต่เราไปเขามาเราก็ต้องกลับไปใจเราต้องกลับไปหาเขาอ่ะแต่เขาไม่ให้เกียรติเราอ่ะเออแต่เราก็ทำตัวรีบๆเราก็ถอยมาเราไม่ไม่ได้ไปพูดห้องเขานะเหมือนไอ้ประไทยเมื่อคืนเราไม่ได้พูดเราพูดห้องเราไง <laughs> แต่ตอนนี้มาเลยมาสองชั่วโมงเขาไม่ย้อนหรอก <laughs> เขาไม่ได้มาหรือหรือฟื้นเรื่องมันลึกสองชั่วโมงกว่านางไม่สามารถจะมาฟังเราได้หรอก <laughs> จัดจัดแค่เสบๆคันๆน่ะนะประมาณเนี้ยน้องโน้นสวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าว้าน้องสาวค่อยมาแล้วน้องสาวเต็มสวัสดีค่ะมาส่งพี่สาวลงไลฟ์ใช่ไหมเนี่ยขอบใจมากจ้าน้องสาวขอบใจหลายๆเด้อพี่พวงละโดนโดนจอดำไปแล้วรอบนะน้องเต็มน้องเต็มนะนะอ่ามารายงานตัวจ้าน้องนุ่นจ้าน้องนุ่นเนี่ยฝากน้องนุ่นด้วยเด้อน้องนุ่นก็เพิ่งหลังคายังไม่เต็มอ่ะน้องนุ่นแว้นนะลูกนะเนี่ยที่แม่พวงพูดเนี่ยก็คือเราต้องแว้นไปหาพี่ๆเพื่อนหลังคาเราจะได้เติบโตเนี่ยแว้นไปเลยเราต้องเราต้องไปหาพี่ๆแม่ๆนะลูกเด้อเราอย่ามาเป็นขอทานในห้องแม่ว่าฝากช่องนี้นะขอหลังคาด้วยนะโดยที่คุณไม่ไปหลังบ้านคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ให้ถ้ามุดไปหลังบ้านพี่พี่น้องน้องยายย่ายายยายป้าป้าเขาไม่ใจร้ายใช่ละกรรมบอกใช่ไหมน้องเต็มเขาไปเขาเขาตอบกลับหมดอะไรนะหนูจะได้ใจตรงนั้นทุกคนจะให้คุณหมดเลยอันนี้ถือว่าเป็นเป็นเป็นเด็กที่อ่อนน้อมถ่อมตนเราจะรักเราจะรักและโอบอุ้มเอาเลยประมาณเนี้ยช่องแม่พวงนี่แหละให้คนมาจับไม้จับมือช่องอื่นเขาไม่ให้ไปเจที่พูดมาเออใช่ไหมแอปไทยของเราให้หมดแต่อย่ามาทำร้ายเราเหมือนไอ้โยไอ้โจ้ยกจอกอะโดนเรียบร้อยใช่ไหมน้องเต็มเราอยู่กันมานมนานเนาะเนาะยายใจร้ายเด้อ <laughs> ยายชง <laughs> จริงยายก็ยายก็พูดตรงๆเหมือนพวงนี่แหละใช่ไหมยายบอกว่าอีกช่องเนี่ยทำเอาพี่นะอย่าเรียกแม่เลย <laughs> จะจีบหนุ่มโอเคจีบจีบให้ติดมีหลายคนนะของนะลูกๆพี่พวงก็มีเยอะน้องชายก็เยอะเด้อจีบอกให้เนาะเนาะใช่ไหมน้องเต็มอืมเราอยู่กันมาเรารู้ใจกันแค่อ้าปากเราก็รู้ใจกันแล้วยายเนาะเออไปก็ไปแบบนอบน้อมอ่อนอ่อนตนแล้วก็ไปสม่ำเสมออย่างเงี้ยเขาโอบอุ้มเอานะแต่คุณไปเหอะคุณไปแว้นเหอะแล้วเวลาคุณเก็บชั่วโมงใครมาเฝ้าคุณใครมาอยู่กับคุณตรงเนี้ยไม่ต้องเอาเยอะเพื่อนเอาแค่สิบกว่าคนพอที่มาเฝ้าห้องคุณอ่ะเอาแค่นั้นพอคุณอย่าไปสเปซสปาแล้วไปหาเขาเข้ามาหาเราไหมเขามาเฝ้าเราไหมตรงนั้นอ่ะต้องดูตรงนั้นใครที่ให้ใจคุณใครที่อยู่กับคุณคิดแค่นี้พอไม่ต้องเอาเยอะหรอกเพื่อนอ่ะไม่ต้องเอาเยอะเอาแค่สี่ห้าคนพอที่จริงใจอ่ะนะ น้องเต็มยังไม่ครบ <laughs> ทีมติ ไม่รู้ <laughs> เนาะเนาะเนาะช่องเรียกเต็มสี่สิบกว่า <laughs> จริงเหรอ โอเคเอาที่สบายใจเนาะอายุห้าสิบ โอเคแล้วก็ปิดบอกประกาศเขาได้ไงประกาศเขาก็รู้แหละเออตัวเองประกาศตัวเองเด้อ เออค่ะทุกคนจะใกล้จะลงแล้ว แล้วบ้านแม่นมก็จะปล่อยพรีเมียร์แกนู่นเที่ยงห้านาทีอุ้ยพวกท่านคะ ก็จะพอพรีเมียร์นู่นจะปล่อยแล้วตอนนี้ห้าสิบเอ็ดแล้วว่ะสิบเอ็ดโมงห้าสิบเอ็ดแล้วงั้นก็ขออนุญาตลงไลฟ์บ้านนี้เด้ออันนั้นน่ะตั้งเวลาไว้แล้วอ่ะ บ้านนู้นน่ะพรีเมียร์ตั้งเวลาไว้แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเด้อทุกคนทุก user เลยเด้อไม่ได้ทักทายใครก็กลับขอโทษเลยแม่ป้อมขาผมขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจะขอบคุณนะน้องชายน้องแมบน้องเต็มขอบใจมากไปแอปไทยเราขออนุญาตลงได้ไปบ้านนะลูกชายมะกอกสามตะกร้าเดี๋ยวบ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายยายสมจ๋าขอบคุณค่ะยายป้อมด้วยเด้อบ้านแม่นมชีวิตเรียบง่ายอีกเก้านาทีก็จะขึ้นพรีเมียร์เพราะมันตั้งเวลาไว้แล้วน้องแมมจ๋าพี่วงขอบใจมากเด้อทุกๆกำลังใจแอดเข้าอะไรเนาะอะไรเข้าหลามเนาะที่เข้ามาใหม่นะแอดแอดหนวดขอบคุณค่ะอาร์ตนะพ่อค้าขลามนะโอเคขอบคุณทุกกำลังใจมากรวมเลยเนาะเดี๋ยวจะไม่ทันบ้านนู้นนะคะสุขสวัสดีทุกคนนะพบเจอกันเนี่ยกวินห้าได้รู้แล้วว่าเป็นใคร <laughs> ทุกคนหมอหมอบ๊ายบาย <laughs> สุขสวัสดีค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองเด้อทุกคน